รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเสียชีวิตจริงจ่ายจริงสสธท.และกสธท.มอบเงินกว่า4ล้านบาทให้กับทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิตลงนะ <laughs> จะบอกให้มั่นคงเข้มแข็งแข็งแกร่ง
สสธท
สสธท.
กสธท
กสธท.
คนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิต ว่าเกิดมาใช้หนี้
ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนี้ก็เพื่อ
สมาชิกของเรา
สมาชิก ของเราคุณกมลลักษณ์ ภักฉัตรทันสังกัดสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขสมุทรสงครามเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยและกองทุนสวัสดิการสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยได้เสียชีวิตลง
ผมเป็นบุตรชายเป็นคนเดียวของคุณแม่กมลลักษณ์ ภักฉัตรทันรู้สึกตื้นตันใจที่คุณแม่ได้ทำธุรกรรมเหล่านี้นะครับจากสสธท.และกสธท.ไว้ให้เงินจำนวนนี้ครับมันเทียบไม่ได้หรอกครับกับชีวิตของคุณแม่ที่จากไป
ลูกชายคนเดียวของครอบครัวได้มารับมอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์ครอบครัวและเงินสวัสดิการสงเคราะห์ชีวิตจำนวน4ล้านบาทเศษ
อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไป
ดวงใจของข้าราชการคนหนึ่งอยากจะทิ้งทรัพย์สินไว้ให้ลูกหลานผมภูมิใจในตัวแม่มากๆครับผมตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ผมไม่ทราบเลยครับเพิ่งมาทราบเมื่อตอนที่เขาล้มป่วยผมพยายามดูแลเขาตลอดศูนย์ประสานงานอำนวยการให้ผมได้เตรียมเอกสารราบรื่นครับผม
โดยล้านที่1สมัครสสธท.เมื่อ 29 กรกฎาคม 2557 ล้านที่2สมัครกสธท.เมื่อ 25 ตุลาคม 2562 ล้านที่3สมัครกสธท.เมื่อ 25 ธันวาคม 2563 และล้านที่4สมัครกสธท.เมื่อ 25 กรกฎาคม 2567
หลังจากที่สมาชิกได้เสียชีวิตไปเราก็รู้สึกเสียใจ แต่เราก็ดีใจกับทางทายาทที่ได้รับเงินสงเคราะห์ตรงนี้ แต่ในความเป็นจริงศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ ไม่ได้อยากให้สมาชิกของเราได้เสียชีวิตครับ เพราะเราอยากให้สมาชิกเราเนี่ยอยู่อย่างแข็งแรง
ระยะเวลา 15 ปี สสธท.และกสธท.ได้จ่ายเงินผู้เสียชีวิตจากสมาชิก 200,000 กว่ารายไปแล้วกว่า 18,000 ล้านบาท
องค์ใดพระสัมพุท
วันนี้สสธท.และกสธท.มาแสดงความเสียใจครอบครัวของคุณกมลลักษณ์ ภักดิ์ฉัตรพันธ์เป็นเจ้าที่ธุรการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม สมัครเป็นสมาชิกล้านที่ 1 ล้านที่ 2 ล้านที่ 3 และล้านที่ 4 มีความคุ้มครองสมบูรณ์
จึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกทั่วประเทศได้
เสียชีวิตด้วยโรคร้ายพวกเราขอแสดงความเสียใจกับทายาทลูกชาย1คนได้มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะครับให้กับทางทายาทจำนวนเงิน4 ล้านกับ 10,000 กว่าบาทครับ
และปีหน้าล้านที่ 5 จะเกิดขึ้นโดยการคุ้มครองอุบัติเหตุ
สวรรค์รำไรยามไรจันทรามืดฟ้ามัวดิน น้ำตา
ในนามของสสธท.และกสธท.ขอแสดงความเสียใจกับทายาทความรักความผูกพันอันดีงามนี้กับคุณแม่ที่ได้มอบสิ่งดีงามมอบมูลค่าคุณค่าของชีวิตของท่านให้กับลูกชาย
หลั่งริน
พวกเราตั้งใจจะทำแต่
สิ่งดีๆ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่านี่จึงเป็นเงินสวัสดิการสงเคราะห์ครอบครัวสงเคราะห์ชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนที่เป็นสมาชิกที่มากที่สุดของไทยครับ
พวกคือเพชรชลนัย
โอ้หนอโอ้หนาชีวิตใครนะลิขิตให้ชีวิตเป็นอย่างนี้ พ่อมันบอกบนสวรรค์มีบัญชีให้เราต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นตามบัญชา ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีจากไปอย่างมีคุณค่าเพชรสะพานบุญก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขกับสมาชิกสสธท.และกสธท.นะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรีโอ้หนอโอ้หนาชีวิตใครนะลิขิตให้ชีวิตเป็นอย่างนี้